สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมมะยมหน้าบ้านจ้า ปลูกไว้หน้าบ้านนะจ้า มันดกมากๆเลย ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนำกันจ้า เบิ่งค่ะ มันดกมากๆเลยค่ะ งามันสิจะหักลงมามื้อใดก็บ่รู้เลยจ้ะ ดกมากเกินไปก็บ่รู้ว่าลูกมันจะใหญ่ขนาดไหน อาจจะบ่ใหญ่นะคะ นะคะ โอ้ย เต็มต้นเลยค่ะ ช่วงนี้มะยมก็ออกลูก มะม่วงก็ออกลูกเช่นเดียวกัน ก็ต้องเลือกทานแล้วค่ะช่วงนี้ ทั้งมะยมแล้วก็มะม่วง มีแต่ของเปรี้ยวๆ ออกพร้อมกัน ดูค่ะ ดกเต็มต้นเลยค่ะ ดกมากๆ แน่นๆเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะจ้า ลูกเขายังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะจ๊ะ อันนี้ก็ดกเช่นเดียวกันเด้อจ้า เบิ่งเด้อค่ะ เปรี้ยวปากเลยจ้า นี่ค่ะ นี่อีกต้นเคียงข้างกันเด้อจ้านี่ อันนี้ก็ดก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนี่แหละค่ะ มะยมดก ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆค่ะ